V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย All New Corolla Altis S Sport เอ็น วัน Mini จาก Oppo Smartphone
ถึงเวลามาพบกันกับเรื่องราวเบื้องหลังสุด Exclusive ของผู้แข่งขันจากเวทีเสียงจริงตัวจริงกับรายการ V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเริ่มต้นกับเรื่องราวของเด็กสาวสองบุคลิกอย่างโอลีฟจากทีมโค้ชโจอี้บอยที่เวลาปกติเธอจะรั่วแบบสุดๆ แต่พอจับไมค์แล้วองลง สงบ นิ่ง และร้องเพลงได้อารมณ์แบบสุดๆ ไปเลยครับ
มองใครต่อใครที่เดินจับมือเกี่ยวกัน เห็นเขาเหล่านั้นก็นึกอิจฉาในใจ
การร้องเพลงมันเรื่อยๆมาเหมือนกับอยู่กับเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้สังเกตว่ามันจะดีหรือไม่ดีเพราะว่าตอนเด็กๆเราไม่ใช่คนกล้าแสดงออกอะไรเลยแทบจะเรียกได้ว่าน้อยมากที่จะกล้าแสดงออกหรือถ้าลองกล้าแสดงออกมันก็ต้องพลาดตอนเด็กๆอะไรเงี้ยมันต้องแบบอายจนไม่กล้าทำต่ออะไรเงี้ย
อย่างฉันที่มันธรรมดา ไม่เข้าตาเหมือนใครใคร
คุณแม่เขาก็เหมือนกับเขาก็สนับสนุนทุกอย่าง เวลาเห็นเราทำอะไรได้ดีเขาก็สนับสนุนไปหมดอะไรอย่างเงี้ยร้องเพลงก็ด้วยวาดรูปก็ด้วยเขาสนับสนุนทุกอย่างก็เลยได้ทำอะไรหลายๆอย่างตั้งแต่เด็กแล้ว
จะมีใครใคร ไหม ที่จะมองตา หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจ รัก กัน
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อชื่อโอลีฟค่ะ
น้องคะ ตอนน้องร้องอยู่ น้องต้องสงบสติอารมณ์น้องเยอะเลยเนาะ
อย่างนี้
ปกติเป็นอย่างนี้ป่ะ
ปกติสวยๆ
เป็นอย่างนี้เหรอคะ
อ่าแล้ว
พอแล้ว
เอาเป็นว่า พี่ชอบไปอยู่กับพี่กันนะโอเอโอเอโอเออยู่กับเขานะ
อยู่อยู่กับพี่ดีที่สุด อยู่กับพี่ดีที่สุด
และนี่คือน้องโอลิฟนะฮะที่โค้ชหลาย ๆ คนบอกว่าเธอมี สองร่าง สองบุคลิก <laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่าเอาน้องโอลิฟยังไงบ้างตะกี้ตอนร้องกับตอนหลังจากที่ร้องเสร็จนี่คนละคนเลยนะ
น่าจะใช่นะเขาบอกว่างั้นนะ
เพราะอะไรเพราะว่าตอนร้องคือเราเราต้องอินกับเพลงใช่ไหม
เขาบอกว่าให้หนูจมลึกไปกับเพลงเลย
โอ้โห
ให้มันได้อารมณ์ มันจะได้ไม่ต้องเอาแบบนี้ไปให้เขาดูไง
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นปุ๊บผ่านมาพร้อมกันสามคนชายหนุ่มทั้งสาม
ก็ฟินดีค่ะ
ฟินดี
ก็ดีใจสิคะพี่แบบว่าโอ้โหพอเห็นพี่โจอี้หันมาแล้วมันก็ใช่เลย
ดีใจ อ๋อ
มันก็ตรงตามที่เราคิดไว้
แล้วจริง ๆ แล้วหนูอยากอยู่กับใครครับ
เอาถามจริงๆเลยเหรอคะ
เอาจริงๆเลย
หนูอยากอยู่กับพี่โจอี้ค่ะ
ก็อยู่สิ
ก็อยู่สิ
ก็ก็อยู่ไงคะ
โอเค
เฮ้ยเลือกแล้วใช่ไหม
เลือกเลยค่ะเลือกเลย
มา โอ้โห ยินดีด้วยค่ะ ปวดหัวแน่กู
V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ สอง สนับสนุนโดย กรุงศรี เอส เอ็ม อี รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่
จะมีใครใครไหม ที่จะมองตา หัวใจ
เห็นลุกรั่วๆ แต่ร้องเพลงได้กินใจขนาดนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า ก่อนที่โอลีฟจะมาในเวทีเสียงจริงตัวจริงนั้น เธอเคยขึ้นเวทีประกวดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ที่สำคัญยังได้รางวัลชนะเลิศมาอีกด้วย
เคยประกวดร้องเพลงจริง ๆ จัง ๆ เลย แค่ครั้งเดียว ไม่นับอันที่เป็นแบบตั้งวงดนตรีกับเพื่อนอันนั้นก็เหมือนกับเราทำเล่น ๆ ไปกับเขา แต่ถ้าจริง ๆ จังๆ ครั้งเดียวเราก็ได้ที่หนึ่งมาภูมิใจมาก เพราะว่าไม่เคยกล้าขึ้นเวทีเลย ไปร้องเพลงไอ อะไรนะเอ่อ I have nothing I have nothing แล้วทีนี้ก็เหมือนกับ ร้องแบบเต็มที่อะเหมือนที่เราจินตนาการว่าที่นี่จะให้เราอะ ว่ามันจะตื่นเต้นอย่างสุดหัวใจ แล้วก็ไปเจอที่นั่นมา ปรากฏว่าก็ได้ที่หนึ่งมาอย่างดีใจเลยอะ
Change my life, take me for what I am, 'Cause I'll never change all my colors for you.